สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันสุดท้ายของพวกเราในจังหวัด Yamanashi และเป็นวันสุดท้ายที่เราจะเที่ยวกันในภูมิภาคจูบุกันแล้วด้วย หลังจากแช่ออนเซ็นอีกรอบแบบเอาให้คุ้ม เราก็ออกมาเดินเล่นชมวิวทะเลสาบ Kawaguchiko กันเป็นครั้งสุดท้ายนะครับ บรรยากาศดีเงียบสงบมากเลย ระหว่างชมวิวกันอยู่เนี่ย ขอใช้พื้นที่ตรงนี้ให้ความรู้เกี่ยวกับจังหวัด Yamanashi กันหน่อยดีกว่า Yamanashi อยู่ในภูมิภาคจูบุนะครับ ทางตะวันตกของเมืองหลวง Tokyo สามารถเดินทางมาได้โดยใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง เป็นจังหวัดที่มีภูเขารายล้อม หนึ่งในนั้นก็คือ Fuji อันโด่งดังนี่แหละ เมืองศูนย์กลางของที่นี่ก็คือโคฟุนะครับ เมืองที่มีสถานที่ท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ และมีชื่อเสียงด้านอุตสาหกรรมอัญมณีด้วย Yamanashi ยังเด่นเรื่องออนเซ็นที่เที่ยวทางธรรมชาติ และยังเป็นจังหวัดที่ผลิตองุ่นกับลูกท้อได้เป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะองุ่นเคียวโฮ ซึ่งผลิตได้มากสุดในประเทศญี่ปุ่นเลย แล้วก็ได้เวลาออกเดินทางกันแล้ว พวกเราให้ที่พักมาส่งอย่างสถานี Kawaguchiko เพื่อขึ้นรถบัสนะครับ ครั้งนี้เรานั่งของไฮเวย์บัส ใช้เวลาเดินทางเกือบ สอง ชั่วโมง โดยรถจะไปส่งพวกเราที่สถานี Tokyo หลังจากนั้นพวกเราก็เอากระเป๋าไปเก็บที่ข้าวสารเวิลด์เรียวโกกุโฮสเทล ซึ่งฟีฟ่าเป็นคน request และเช็คอินให้พวกเราเรียบร้อยแล้วนะครับ แม้เจ้าตัวจะไม่อยู่ตอนนี้ก็ตาม ถึงจะชื่อโฮสเทล แต่ห้องที่พวกเราจองเป็นห้องที่ดัดแปลงเป็นห้องส่วนตัวสำหรับ สาม คนเรียบร้อยแล้ว อ๋อ คงจะสงสัยชื่อโรงแรมกันใช่ไหมครับ มันเกิดจากเจ้าของเขาชอบไปนอนแถวข้าวสารเวลามาเที่ยวไทย แล้วติดใจในบรรยากาศ ความคุณภาพดีแต่ราคาถูก เลยเอากลับมาตั้งชื่อเท่านั้นเอง หลังจากนั้นเราก็แยกกับเกียร์ตรงนะครับ เพื่อเดินทางฉายเดี่ยวไปยังที่
Akihabara.
และแล้วเราก็มาถึงย่านที่รอคอย Akihabara หรือชื่อที่หลายๆคนอาจจะคุ้นกันมากกว่า Akiba ย่านชื่อดังสวรรค์ของสายเกมสาย Cartoon ทั้งหลายที่ห้ามพลาด จริงๆแล้วย่านนี้เป็นย่านขายเครื่องใช้ไฟฟ้าและสินค้าอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งดังที่สุดใน Tokyo นะครับ แต่เชื่อว่าทุกคนคงจะรู้จักกันในนามย่านแห่งการ์ตูนและ Anime มากกว่า อารมณ์แบบเดนเดนทาวน์ที่เราเคยพาไปตอนเที่ยวโอซาก้าเลย แต่ที่นี่ใหญ่กว่ามาก บอกเลยว่ามีครบทุกอย่างตั้งแต่มังงะ Anime ฟิกเกอร์ โมเดล เกม การ์ดเกม คอสเพย์ ของสะสมและของหายากต่างๆ เรียงรายสลับกับร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้า นอกจากนี้ก็มี game center maid cafe มังงะคาเฟ่ และร้านธีมเกมกับการ์ตูนต่างๆด้วย อ่ะ พูดมาขนาดนี้แล้วก็ได้เวลาถลุงทรัพย์กันแล้วล่ะครับ ขอแทรกเกร็ดความรู้เพิ่มเติมสักนิด ชื่อ Akihabara เนี่ยย่อมาจาก Akiba กาฮาระ ซึ่งมาจากชื่อ Akiba อีกที หลายทอดจังเว้ย มันเป็นชื่อของศาลเจ้าที่ตั้งขึ้นเพื่อปัดเป่าอัคคีภัย หลังจากที่บริเวณนี้เคยถูกไฟไหม้ครั้งใหญ่ช่วงคศหนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเก้า ไม่เกี่ยวกับเกมการ์ตูนหรือเครื่องใช้ไฟฟ้าใดๆ ชื่อเสียงเรื่องเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยมาช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่สองครับ ส่วนย่านแห่งเกมการ์ตูนเนี่ยเพิ่งจะมาเป็นในช่วงทศวรรษหลังๆนี่เองในเมื่อตอนนี้เรากลับมา Tokyo กันแล้ว ก็ขอพูดถึงการเดินทางที่นี่สักหน่อย พวกเรานั่งรถไฟกันอย่างเดียวเลยครับ โดยบัตรที่พวกเราใช้เนี่ยคือบัตร Tokyo Subway Ticket เป็น pass ที่สามารถใช้กับรถไฟใต้ดินใน Tokyo ได้ ทั้งของเมโทรและโตเอ ตัวบัตรจะมี สาม แบบนะครับ คือแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แบบ สี่สิบแปด ชั่วโมง ซึ่งเราใช้ในช่วง สอง วันแรก และแบบ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง ซึ่งเราเก็บไว้ใช้ช่วง สาม วันสุดท้ายนี้ บัตรจะเริ่มนับเวลาถอยหลังหลังจากใช้ครั้งแรกนะครับ ภายในระยะเวลาที่กำหนดเนี่ย เราก็สามารถขึ้นลงรถไฟกี่รอบก็ได้ ไม่จำกัด เป็นราคาเหมานั่นเอง ใครเดินทางไปหลายๆที่ในวันเดียว ลองคำนวณค่าใช้จ่ายดูนะครับ คุ้มแน่นอน สำหรับการซื้อบัตรนะครับ สามารถซื้อได้ที่สนามบิน สถานีรถไฟ สถานีรถบัส ศูนย์ช่วยเหลือนักท่องเที่ยว และโรงแรมบางแห่ง ซึ่งสามารถดูข้อมูลและเวลาเปิดปิดเคาน์เตอร์แต่ละที่ได้ที่เว็บไซต์ Tokyo เมโทรเลย หรือจะติดต่อซื้อจากเอเจนต์ที่ไทย แล้วค่อยมารับที่เคาน์เตอร์ที่นี่ก็ได้นะครับ ฟ้าเริ่มมืดแล้ว ได้เวลาชมวิวเมือง Tokyo จากมุมสูงกันอีกครั้ง ครั้งนี้เรามากันที่ TokyoTower นะครับ เห็นในหนังในการ์ตูนมาบ่อยละ อุตส่าห์มาถึง Tokyo ทั้งที จะพลาดได้ไง TokyoTower สร้างเสร็จช่วงปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด จนถึงตอนนี้ก็อายุเกินครึ่งศตวรรษแล้ว มีความสูง สามร้อยสามสิบสาม เมตร สูงกว่าหอไอเฟลที่เป็นต้นแบบอีกแต่ก็เป็นรองโตเกียวสกายทรีที่สร้างทีหลังนะครับ เดิมทีจุดประสงค์ในการสร้างก็เพื่อเป็นหอคอยส่งสัญญาณวิทยุโทรทัศน์นะครับ แต่ก็กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยม สัญลักษณ์ของ Tokyo ไปแล้ว บนจุดชมวิวก็จะเปิดให้เราชมเมือง Tokyo ได้แบบ สามร้อยหกสิบ องศาเลย มีกระจกบนพื้นให้เรามองลงไปเสียวๆด้วย สำหรับใครที่มีบัตร เจ ซี บี สามารถใช้เป็นส่วนลดได้ทั้งค่าเข้าชม และค่าของที่ระลึกในร้านค้าบนนี้นะครับ อ๋อ ถ้าใครเบื่อใช้ลิฟต์ ขาลงจะเดินทอดน่อง ลงบันไดชมวิวแบบเราก็ได้ บรรยากาศดีไปอีกแบบ
ในที่สุดเราก็ได้กลับมาเจอกัน คิดถึงเราไหม เหงามากใช่ไหม ทำอะไร ทำอะไร
เรายังไม่ออกจาก TokyoTower กันนะครับ หลังจากเดินดูของฝากที่ร้านค้าใต้หอคอยแล้วเนี่ย อีกสิ่งที่พลาดไม่ได้คือนี่ MugiwaraStore ในวันแรกเราพาไป Jump Shop ที่ชิบูย่ากันมาแล้วใช่ไหม แต่ร้านในวันนี้ต่างออกไป เพราะสินค้าในร้านคัดมาเพื่อแฟนๆ OnePiece โดยเฉพาะเลย ไปดูบรรยากาศกัน นอกจากร้านค้าแล้วเนี่ย ที่นี่ยังมีร้านอาหารธีม OnePiece คาเฟ่มุกิวาระ และ theme park Tokyo OnePiece ทาวเวอร์ด้วยนะครับ แต่น่าเสียดายที่ทั้งสองได้ปิดกิจการลงไปที่เรียบร้อยแล้ว ส่วน MugiwaraStore ยังคงเปิดทำการปกติ แวะมากันได้นะ พวกเรากลับมาที่ Shinjuku กันอีกครั้ง แต่ครั้งนี้มาตอนกลางคืนเพื่อหามื้อเย็นกินกันนะครับ อ่ะ มาหาน้องก๊อตอีกรอบด้วย สำหรับมื้อปิดท้ายในวันนี้ เรามาฝากท้องกันที่ร้าน Isomura นะครับ เป็นร้านแนวอิซากายะที่เปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย เน้นเสิร์ฟอาหารทะเลสดๆ กุ้งหอยปูปลาหลากหลาย ปิ้งเองได้ด้วย โดยเมนูเด็ดของที่นี่ก็คือปูมิโซะ มาทั้งกระดองเลย นอกจากปิ้งย่างแล้ว ซาชิมิก็มีนะเออ ปิดท้ายกันด้วยโกลเด้นไกเป็นย่าน nightlife รวมผับบาร์ชื่อดังของ Shinjuku ซึ่งแต่ละร้านเนี่ยเป็นร้านเล็กๆ นั่งได้ไม่กี่คนนะครับ แต่จำนวนร้านที่มีให้เลือกเนี่ยมีมากกว่า สองร้อย ร้านเลย อ่ะ ขอตัวลาไปเท่านี้ก่อนนะครับ เจอกันพรุ่งนี้เช้าที่โอไดบะนะครับ สวัสดีครับ